สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Better Being by BIM
ชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของบิมครับ
อย่าปล่อยให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วค่อยมารักษา
ครับ
แต่เราควรจะดูแลรักษาตัวเราเพื่อไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะปรัชญาเรื่องของการดูแลสุขภาพมีอยู่ว่า การจะมีสุขภาพดีเป็นความรับผิดชอบของตัวเราเองแต่เมื่อไหร่เราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเป็นภาระของคนอื่น
อืม
ถ้าเราสามารถปรับภูมิคุ้มกันของเราที่มันมีสภาพไม่สมดุล ให้เกิดสมดุลขึ้นเนี่ยแม้แต่คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็สามารถจะมีชีวิตที่มีคุณภาพได้ ซึ่งจะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บได้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาหาเรา หรือทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเบียดเบียนเรานั้นเนี่ยไม่สามารถจะเบียดเบียนเราจนกระทั่งทำให้เราเสียคุณภาพชีวิต
อืม ครับขึ้น
เพราะฉะนั้นไปดูครับคนที่ได้รับการดูแลให้เกิดสมดุล
ครับ
แล้วคุณภาพชีวิตก็กลับคืนมา
ครับไปชมกันเลยครับ
ปัญหาเรื่องโรคกระเพาะนะฮะเป็นมานานแค่ไหน
ใช่ค่ะ ประมาณ2-3 ปีอะค่ะจะเป็นอาการแบบปวดแสบในท้องอะค่ะปวดแล้วก็มีอาการคลื่นไส้ด้วยจะอาเจียนแต่มันไม่มีอะไรออกอะค่ะ
มาเลย เพราะ
เครียด
ก่อนหน้านั้นทานอาหารเป็นยังไงฮะ
ก็ทานอาหารรสจัดด้วยค่ะก็ทาน3 มื้อแต่บางทีเวลาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะหาหมอทั่วไปประมาณ2-3 ครั้งอะค่ะเขาบอกเป็นโรคกระเพาะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้พอเอายามากินมันก็ไม่ดีเขาก็เลยแนะนำไปหาหมอเฉพาะทางค่ะตอนแรกไปให้กลืนแป้งก่อนประมาณ3-4 เดือนเขาก็นัดให้ไปเอายาอยู่ประจำอะค่ะเขาก็ให้อุลตราซาวด์เขาก็บอกเป็นแผลในกระเพาะประมาณ2 จุดหรือ3 จุดรสเผ็ด
อ้าวเสร็จแล้วใครมาบอกครับว่ามันจะช่วยได้
เพื่อนเขาแนะนำก็ลองทานเช้า2เย็น2อะค่ะ
นานแค่ไหนฮะ
ประมาณ2-3 อาทิตย์ก็รู้แล้วว่าแบบเราทานเผ็ดได้
แล้วพอทานเข้าไปแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งที่รสจัดก็ยังทานได้
ได้ก็ทานปกติ
ทานไม่ตรงเวลาก็ดีขึ้น
ค่ะ
คือเราทำกับอาสาสมัครที่เขาเป็นโรคกระเพาะเราก็ทำในอาสาสมัครทั้งผู้ชายผู้หญิงประมาณ 20 คน
ครับ
ซึ่งเราก็พบว่าอาการเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึงวันที่
อืม
7 แล้วแต่บางคนพอถึงวันที่ 3 ก็ ไม่รู้สึกปวดอีกแล้ว
เร็วช้านี่ขึ้นอยู่กับขนาด
ค่ะขึ้นอยู่กับอาการที่เคยเป็นอยู่
ตอนกลางคืนก็จะตื่นขึ้นมานะฮะพร้อมกับอาการเจ็บร้อนทรวงอก
ครับ
ใช่ไหมครับนอนไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นมานั่งสมาธิบ้างอะไรเงี้ยแล้วความที่ตัวเองก็พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาบ้างนะครับ
อืม
ก็รู้ว่ากินยาเข้าไปหยุดการหลั่งของกรดก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างตื่นขึ้นมาก็ไม่ค่อยสดชื่น
อืมอ่า
เวลาเราไปนั่งทำงานก็จะมี จุกเสียดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแพทย์สั่งยาให้เอนเซดมาเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวก็ต้องกัดกระเพาะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าแน่นอน
ก็ลองกินดูกัดจริง <laughs> นะกินแล้วก็กัดกระเพาะหมอก็ให้ยาเคลือบกระเพาะมานะครับก็ยังกัดอยู่
<laughs> อ่า
<laughs> จนกระทั่งคุณต้นมาแนะนำให้รู้จัก
ผมอะนะ
ทางทีวี
อ๋อ
<laughs> เช้า2 เม็ดเย็น2เม็ด
อืม
พอวันที่6 7อะไรเนี่ยไม่เคยต้องตื่นมาตอนดึกเลยเนี่ยเนาะ
อืมอืมจากอาการกรดไหลย้อนที่เจ็บแสบหน้าอก
ใช่ชักดีชักดีใช่ไหม
อ่า ฮะอ่าฮะ
ผ่านไป15วันคราวนี้ อาการหลายๆอย่างเนี่ยคือดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
คือเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็คือเป็นโรคเรื้อรังอะค่ะภาวะเครียดอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทานกาแฟด้วยแล้วก็หรือว่าเครียดจากการเรียนอะไรเงี้ย
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อเรียนคณะเภสัชค่ะ
อาการมันรุนแรงถึงขั้นไหนฮะ
รุนแรงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะว่าปวดมากเงี้ยค่ะเวลาเรานอนอะไรเงี้ยก็ต้องสะดุ้งตื่นแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีการจุกแน่นมากจนทนอาการไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอเพื่อรับการฉีดยาเพราะว่ารับประทานยารักษาโรคแล้วมันก็ยังไม่ทุเลาลงนะคะจริงๆรู้อยู่แล้วค่ะว่ามันไม่หายขาดมันอยู่ที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวด้วยอะ
ครับ อาจารย์ให้ทำยังไงบ้างฮะ
ก็คือให้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะให้กลับไปที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานพอทานไปแล้วก็คือประมาณวันที่3อะค่ะอาการที่เป็นนะคะจุกแน่นอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอาการปวดท้องกระเพาะหรือว่าเวลานอนแล้วสะดุ้งตื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะทุเลาลงด้วยเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ปกติละ
ถือว่าดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นละกันค่ะ
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ คุณปลาเป็นกรดไหลย้อนมา10 ปีตอนเริ่มต้นแรกๆที่เป็นคืออาการเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า อาการที่จะท้องอืดแล้วก็จุกเสียดหน้าอกแล้วก็เหมือนจุกที่คอแล้วก็แสบร้อนที่หน้าอก
หน้าอก
ค่ะเป็นแทบทั้งวันเลยบางทีเราทานอาหารเกี่ยวพวกเปรี้ยวหวานมันเค็มมากไปมันก็จะทำให้เราท้องอืดทั้งวันนะคะก็มีลมมีแก๊สมีอะไรนะคะ
อืม มีแก๊ส อ่า
กลางคืนนี่เวลานอนบางครั้งก็รู้สึกว่าชาไปทั้งแขนชาจนตื่นแล้วก็บางทีก็แสบหน้าอกจนจี๊ดขึ้นมาจนรู้สึกเราตกใจตื่น
อืม นะฮะตอนนั้นคุณหมอให้ทำอะไรต่อ
ให้ลดเกี่ยวพวกอาหารของทอดของเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกอย่างที่จัดห้ามทานหมดเลยแล้วก็ไม่ให้ทานก่อนนอนให้ทานครั้งละน้อยๆแต่ทานบ่อยครั้ง
ของเปรี้ยวหวาน ให้ อืม อืมคุณหมอให้ยาอะไรทานตอนนั้น
ก็ยาลดกรดทานมาอยู่ หลายปีเหมือนกัน
งั้นก็แสดงว่าปกติคุณปลาเนี่ยทุกคืนจะต้องมีลุกขึ้นมาอย่างน้อย
ใช่หรือไม่ก็ต้องทำเอาหมอนเนี่ยเรียงกันแล้วนั่งหลับเผลอๆปุ๊บนอนราบปุ๊บก็จะเป็นทันทีจึ๊ดดึงขึ้นมาก็ต้องรีบลุกขึ้นมานั่งพิงหมอนแล้วก็หลับ
อืม ครับครับ
เอ๊ะพอดีแฟนบอกเนี่ยลองไปปรึกษาดูซิก็เลยลองโทรเข้ามาแล้วลองทานคืนแรกเช้าก็รู้สึกโอเคเลยค่ะก็คือตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เราได้หลับสนิทแล้วก็ไม่มีอาการทางด้านแสบร้อนจี๊ดตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นค่ะ
อืม คืนแรกที่ทาน
2 เม็ดก่อนนอน
2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะตื่นเช้ามารู้สึกสมองโล่งสบายปลอดโปร่งไปทำงานสบายโอเคเลยค่ะ
ครับ
โรคกระเพาะเรื้อรัง แล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากมีอาการอักเสบในทางเดินอาหารนะส่วนบนนะครับ ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าเกิดขึ้นจากการที่มีระดับเม็ดเลือดขาว T helper 2 หรือ TH2 มากเกินไปนะครับ สูตรสีเขียวของเรา หากใช้ตอนเช้า 2 แคปซูล แล้วก็ก่อนนอน 2 แคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว TH1 และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ TH2 อีกทีหนึ่ง TH2 ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ TH2 กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ TH17 เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ
เป็นไงครับได้เห็นแล้วว่าผู้ซึ่งมีประสบการณ์แล้วก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าชีวิตของเขามีคุณภาพ
อืม ครับ
ต้องถือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยนะครับถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ครับ
ถ้า
สวัสดีครับ